วันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวสถานที่หนึ่งซึ่งสถานที่พิเศษตรงนี้เรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็ว่าได้นะครับเขาว่ากันว่าใครก็ตามนะครับที่มาขอพรที่ตรงนี้ก็จะได้รับความสุขสมหวังซึ่งสถานที่นี้คือ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวสถานที่หนึ่งซึ่งที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่พิเศษมากเลยเขาว่ากันว่าใครก็ตามนะครับที่มาขอพรที่ตรงนี้ก็จะได้รับความสุขสมหวังนะครับดั่งใจดั่งที่ขอทุกรายซึ่งสถานที่พิเศษตรงนี้เรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็ว่าได้นะครับซึ่งสถานที่นี้คือมูลนิธิฮูลินนั่นเองนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกกันว่าเทียนฐานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับสถานที่แห่งนี้เจ๋งยังไงพิเศษยังไงคลิปนี้เรามาดูกันครับ ตรงนี้จุดนี้เนาะก็เป็นจุดที่คล้ายๆกับเป็นโรงเจแล้วกันเป็นจุดที่เป็นศาลเจ้าจริงๆการที่เรามาตรงนี้นะครับที่เทียนฐานเนี่ยเป้าหมายของเทียนฐานมันคือการที่เรามารับพลัง เนาะเป็นพลังงานเรียกว่าเป็นพลังงานที่สมดุลจุดหนึ่งของประเทศไทยที่เรามีเลยนะครับเมื่อพลังงานสมดุลเราขอพรขออะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะได้เหมือนกับได้รับพลังงานง่ายขึ้นนะครับพูดง่ายคือเทียนฐานถือเป็นจุดที่ไว้ใช้ขอพรฟ้านั่นเองอดีตเนี่ยฮ่องเต้นะครับเขาก็จะมีจุดที่เขาใช้ขอพรทุกปี นะครับซึ่งจุดนั้นเขาเรียกว่าเทียนฐานนะซึ่งดังนั้นเนี่ยนั่นแปลว่าในอดีตใครๆมั่วๆซั่วๆไปขอพรไม่ได้นะมันมีแต่คนระดับฮ่องเต้เท่านั้นสถานที่ที่เป็นเทียนฐานได้เนี่ยจะต้องเข้าเงื่อนไขหลายนานาประการมากเลย step แรกเลยคือต้องมีภูเขาล้อมรอบเนาะแล้วต้องมีที่เป็นหัวใจฟ้าคือมีภูเขาเนินใหญ่ภูเขาเนินเล็กที่เป็นสะดือดิน แล้วก็ต้องมีช่องเปิดนะครับช่องเปิดก็คือภูเขาล้อมรอบก็จริงแต่ภูเขาจะเปิดที่ช่อง315องศาพอดีซึ่งเป็นประตูสวรรค์ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ดังนั้นชัยภูมิแบบนี้จึงหายากมากจึงเป็นที่ที่เหมือนกับเราโคลนนิ่งมาจากของจีนแท้ๆเลยที่ฮ่องเต้เมื่อก่อนเขาใช้ พิธีกรรมหรือเรียกว่าขั้นตอนและการที่เราจะมาขอพรเนี่ยเราก็จะเลียนแบบพิธีที่ฮ่องเต้เคยทำในอดีตซึ่งวันขอพรของเขาเนี่ยเขาก็จะงดอาหารพูดง่ายคือถือศีลกินเจ7วัน ฮ่องเต้พอถือศีลกินเจครบ7วันปุ๊บเขาก็จะเดินทางไปที่เทียนฐานเขาก็จะทำบุญทำทานแจกจ่ายทรัพย์สินที่ฮ่องเต้มีให้กับคนรอบข้างแล้วก็พอไปถึงลานเทียนฐานก็จะขอพร ทีนี้ว่าเราก็เลยก๊อปปี้พิธีกรรมนี้มาจากอดีตตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าใครจะมาขอพรที่นี่ก็แนะนำให้เราทานเจหรือทานมังก็ได้ นะจะ3วันก่อนก็ได้หรือหลังจากขอแล้วก็งดไปอีกสัก3วันก็ได้แล้วแต่นะดังนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่ที่เหมาะที่จะขอพรแล้วเชื่อหรือไม่คนส่วนใหญ่ได้ผลยกตัวอย่างนะครับอย่างตอนนั้นผมเคยพาเพื่อนที่เป็นกลุ่มนักธุรกิจมากันประมาณ50คนได้คนขอบางคนได้ทันที นะบางคนได้200ล้าน บางคนได้400ล้านโดยที่เราขอได้แค่1ข้อเท่านั้นเราต้องลงแบบ specific เลย หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เราจะไปขอพรตรงนั้นใครที่รู้สึกดวงตก ชีวิตตกต่ำ ต่อให้ไม่มีอะไรอยากได้เนี่ยมาขอพรตรงนี้มารับพลังตรงนี้ก็ได้รับพลังที่ดีแล้วนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เป็นเทียนฐานแล้วถ้าวันไหนที่เรามานะถ้าถูกฤกษ์ถูกยามนะส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปรากฏการณ์นะไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามนะ